สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับโอ้ยเขียนจะทำเหี้ยเนี่ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Jdaicube TH นะ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านย่าผมนะ เออความจริงผมเออเดี๋ยวแนะนำตัวก่อน ความจริงผมชื่อเจไดนะ ที่ต่อคิ้วคือผมชอบเล่นรูบิกตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้แล้ว นั่นแหละฮะก็เอาเป็นว่า ตอนนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดนะ ผมอยู่ที่บ้านย่าผม ผมอยู่ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วจนโควิดมาผมก็ไม่ได้ไปไหนเลยนอกจากอยู่บ้านนี้ ซึ่งบ้านย่าผมก็จะประมาณนี้นะ ตรงนั้นเดี๋ยวผมนี้ผมจะมาแนะนำบ้านตรงนั้นคือส่วนตรงนั้นคือคอกวัวครับ อันนี้คือคลิปสั้นๆนะครับ อันนั้นคือคอกวัว ส่วนตรงนี้คือผมเพิ่งทำเมื่อสองสามวันก่อนคือเผาข้าวหลาม ตรงนี้เมื่อโตเมื่อก่อนตรงนี้จะปลูกอ้อยครับ คือส่วนตรงเนี้ยผมจะเคยจะเคยปลูกอ้อยไว้ เยอะมากดังนั้นตอนนี้ก็ก็ตัดแล้วเพราะว่ามันรก นี่แหละครับ โอเค ส่วนตรงนี้มันจะถึงนู่นครับที่ผมอะมันจะ เกือบถึงบ้านหลังนั้นครับ คือตรงนั้นอาจจะเป็นผมจะปลูกมะกรูดเอาไว้ปลูกมะกรูดเอาไว้ ตรงเนี้ยตรงนี้จะเป็นแท้งน้ำนะ แท้งน้ำใช้ทั่วบ้านนะ เออผมวันนี้ผมมาแนะนำแค่นี้แหละครับพอดีว่า มัน ผมไม่อยากเดินไปลึก เพราะว่ามันไกลมันไกลแล้วมัน เดี๋ยวโทรศัพท์ผมเต็มเต็ม โอเคครับตรงนี้ก็จะเนี่ยรถแต่ผมขอแนะนำนี้หน่อย รถคันเนี้ย ไอรถพ่วงคันเนี้ย คันเนี้ยครับ ผมอ่ะมันมีตั้งแต่ก่อนผมเกิดแบบแบบโคตรร้อยวันพันปีอะคือแบบ เยอะมากครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำแค่นี้เลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับ โอเคนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่นะครับ